สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผักกาดเขียวนะคะ ที่ปลูกเอาไว้แบบปลอดสารนะ แน่นมากนะคะ ไม่มีเวลามาถอนเขาเลยนะคะ เขาก็จะแน่นๆแบบนี้เลยนะ วันนี้จะมาถอนเพื่อที่จะเอาไปทำผักกาดดองนะคะ ก็จะมาถอนทั้งต้นแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาแน่นแบบนี้เนี่ย เขาจะต้นไม่ใหญ่นะคะ ถ้าปล่อยให้เขาแน่นแบบนี้เขาจะต้นไม่ใหญ่ แต่ถ้าเราถอนไปแล้วก็เหลือแค่ไม่กี่ต้น เขาก็จะมีพื้นที่ในการเติบโต เขาก็จะใหญ่นะคะ เขาจะไม่ยืดแบบนี้นะ เนี่ยจริงๆเขาต้นอายุเยอะแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยใหญ่ เพราะว่าเขาแน่นเกินไปนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่หน่อย เพราะว่าเขาอยู่ขอบๆเนาะ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ เนี่ยต้นนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วนะคะ เราสามารถเก็บใบแก่ๆของเขาตรงนี้ไปทำส้มผักกาดหรือว่าผักกาดดองได้นะคะ เก็บแบบนี้ ดึงออกเลย เนี่ยเห็นไหมก็จะมีบางต้นที่เขาไม่โตนะคะ แอบอยู่ข้างล่างตรงนี้ แปลงฝั่งนี้จะเป็นพวกผักกวางตุ้งนะคะ แต่ว่าเขาไม่ขึ้นนะคะ คลุมฟางไว้จะไม่ค่อยมีหญ้านะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ ผักชีลาวนะคะ เขาก็ขึ้นประปรายนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกถอน ที่จริงเราเลือกถอนต้นใหญ่แล้วก็ปล่อยให้ต้นเล็กเขาโตมาก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ต้นเล็กๆที่เขาแอบอยู่ เดี๋ยวถ้าเราถอนต้นใหญ่ไปเขาก็จะโตนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าจะเก็บต้นใหญ่เอาไว้ เพื่อที่จะทำเมล็ดก็ได้ แล้วแต่เราเลือกจะถอนเลยนะคะ ตอนเล็กๆเราควรที่จะ ถ้ามีเวลาเนี่ยเราควรที่จะมาถอนออกนะคะ อย่าให้เขาอยู่กันเยอะแบบนี้ ถ้าอยู่กันเยอะแบบนี้เนี่ยผักเราจะไม่โตนะคะ ผักเราจะไม่โตเขาก็จะต้นยืดนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาแน่นมากนะ เขาจะต้นยืดแล้วก็เขาก็จะเน่าได้นะคะ อย่างพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็เน่าได้นะ แต่ถ้าเขาอยู่ต้นเดียวโดดๆเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงนะคะ ต้นเขาจะไม่ยืดนะ ตรงนี้เนี่ยคือเขาอยู่ขอบๆนะคะ เขาจะต้นโตกว่าเพื่อนนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้แปลงผักของเราเริ่มโล่งแล้วนะคะ สำหรับต้นใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยเราก็เก็บใบของเขาไปทำกับข้าวนะคะ แล้วก็เราเหลือส่วนของยอดของเขาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวยอดของเขาก็จะแตกใหม่ แตกใบใหม่ แล้วก็เราก็เก็บมาเก็บที่โคนของเขาขึ้นไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พอเขาถึงอายุของเขาเนี่ยเขาก็จะมีดอกได้ตามปกตินะคะ เนี่ยเราเก็บแล้วเราก็เหลือยอดแบบนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าใบพวกนี้เราไม่เก็บเดี๋ยวเขาก็แก่ไปแห้งไปเปล่าๆนะคะ เสียดายนะ เราก็เก็บอย่างนี้นะคะ ให้เหลือแต่ยอดของเขานะคะ แปลงเล็กๆนะ แต่เวลาที่เราเก็บมาเนี่ย เขาก็ได้เยอะอยู่นะคะ ดีกว่าเราไปซื้อนะคะ ถ้าไปซื้อเนี่ย เท่านี้ก็อย่างน้อยก็ 30-50 บาทแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเก็บผักกาดเขียวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ก็วันหลังรอ MoomKaset ตัดต่อเสร็จจะมาลงคลิปเกี่ยวกับวิธีการทำส้มผักกาดให้เพื่อนๆดูแบบบ้านๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ